เราจะชวนกันดูประเด็นอื่นๆนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าจับตามองนั่นก็คือคดีตากใบ ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และจนถึงเวลานี้เหลืออีกเพียงแค่ สาม เดือนเท่านั้นที่คดีความจะหมดลงแล้วนะคะ แต่ว่าในความรู้สึกของชาวบ้านในพื้นที่ พวกเขายังรู้สึกว่ายังมีเรื่องที่ค้างคาใจอีกหลายเรื่อง โดยเฉพาะการที่เข้าไม่ถึงกระบวนการยุติธรรมซึ่งไม่มีความชัดเจนค่ะ เหตุการณ์สลายชุมนุมหน้าสภ.ตากใบและการขนย้ายผู้ต้องหาของเจ้าหน้าที่ในตอนนั้นส่งผลให้ชาวบ้านเสียชีวิต แปดสิบห้า คน และบาดเจ็บอีกจำนวนมาก ซึ่งอีกแค่ สาม เดือนคือในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ คดีตากใบจะครบ ยี่สิบ ปี และหมดอายุความลงไป คำถามที่ยังค้างคาใจชาวบ้านคือการกระทำของเจ้าหน้าที่จนทำให้ต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัวจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ยังไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้สั่งการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเลยสักคน นั่นเป็นเหตุผลให้พวกเขาลุกขึ้นมายื่นฟ้องศาลเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐ เก้า คน ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุสลายการชุมนุมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แม้เวลาจะงวดเข้าทุกที แต่ชาวบ้านและทนายความก็ยังคาดหวังให้กระบวนการยุติธรรมเดินหน้าเอาคนผิดมารับโทษ ซึ่งวันนี้ศาลจังหวัดนราธิวาสก็นัดไต่สวนอีกครั้งเพื่อจะสรุปว่าคดีมีมูลและจะรับฟ้องคดีนี้หรือไม่
เราลุกขึ้นมาฟ้องคดีเนี่ยมันมี
เมื่อสัปดาห์ก่อน Amnesty International ประเทศไทย มูลนิธิผสานวัฒนธรรม และมูลนิธิศูนย์ทนายความมุสลิมเปิดวงพูดคุย ยี่สิบ ปีตากใบ ความหวังความท้าทายในวันที่ชาวบ้านลุกขึ้นมาฟ้องรัฐ ก่อนจะหมดอายุความ โดยตัวแทนครอบครัวผู้สูญเสียยอมรับว่าผ่านมาจะ ยี่สิบ ปี แต่เหตุการณ์นี้ก็ยังคาใจ เพราะเจ้าหน้าที่รัฐไม่เคยยอมรับการกระทำของตัวเอง จึงคาดหวังให้ศาลรับฟ้องคดีนี้เพื่อสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้น
เวลาพูดถึงกี่ครั้งก็จะมีความรู้สึกว่า ยังรอคอยความยุติธรรม ผม คนหนึ่งที่เวลาพูดแล้ว มันจะมา ด้วยน้ำตา เพราะความในใจ ในขณะที่พูดในศาล ก็ยังล้ำน้ำตา เพราะว่าเหตุการณ์แม้ว่า ยี่สิบ ปีจะถึงแล้ว แต่คนที่เสียชีวิตก็เป็นคนเหมือนกัน แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ที่ยังคาใจก็คือขนาดสำนวนคดี ที่เสียชีวิตไม่ใช่แค่คนเดียว แปดสิบห้าศพที่เสียชีวิต สำนวนคดีไม่รู้ไปไหน มันหมายถึงว่ารัฐไทยไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหา อย่างจริงจัง จริงๆแล้วสำนวนคดีนี้เวลาเกิดเหตุต้องมีอยู่ แต่ว่าโยนไปโยนมา สภ.ตากใบก็ว่าให้สภ.หนองจิก สภ.หนองจิกบอกว่าให้อัยการ อัยการบอกว่าให้ โยนไปโยนมา ทำให้ชาวบ้าน คนที่ได้รับผลกระทบเสียชีวิตพิการรู้สึกไม่สบายใจ ยังค้างคาใจอยู่ว่าทำไมคนร้ายที่กระทำความผิดยังลอยนวลอยู่
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคย
อูเซงดอนเลาะจากศูนย์ทนายความมุสลิมจังหวัดนราธิวาสบอกว่าคดีตากใบเป็นคดีสำคัญที่เกิดจากการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐ แต่ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เองก็เพิกเฉยปล่อยปละละเลย และที่สำคัญคือผู้ก่อเหตุผู้สั่งการเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูง การฟ้องคดีรอบนี้จึงเป็นโอกาสสุดท้ายของชาวบ้านที่จะคาดหวังกับกระบวนการยุติธรรมค่ะ
แค่ศาลมีคำสั่งว่าคดีมีมูล ก็เท่ากับว่าคดีนี่ ของของประชาชนเนี่ยเขาชนะไปครึ่งหนึ่งแล้ว ทีนี้ทีนี้บทเรียนที่ เราได้จากกรณีที่ศาลมีคำสั่งว่ามีมูลนะ คืออย่างน้อยเนี่ย คุณค่าในการมีชีวิตของบุคคลเนี่ย ควรจะได้รับการปฏิบัติอย่างมีคุณค่าและก็เคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เจ้าหน้าที่จะกระทำการอะไรเนี่ยต้องมีความระมัดระวังยิ่งขึ้น
ขณะที่นักวิจัย Amnesty International ประเทศไทยยอมรับว่าหลังจากได้ลงไปทำวิจัยในพื้นที่ต่อกรณีตากใบ พบว่าชาวบ้านอยู่ภายใต้บรรยากาศความหวาดกลัว ปัญหาชายแดนใต้ถือเป็นเหรียญสองด้าน ที่สำคัญคือเกิดวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดของเจ้าหน้าที่ เกิดการละเมิดสิทธิประชาชน ซ้อมทรมานวิสามัญ แต่ไม่มีกรณีไหนเลยที่เจ้าหน้าที่รัฐเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม คนถูกละเมิดไม่ได้รับความยุติธรรมคนที่ออกมาเปิดเผยเปิดโปงก็โดนคดี จึงเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งคืนความยุติธรรมให้กับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ คาดหวังให้ศาลรับฟ้องคดีไม่ปล่อยให้หมดอายุความ เพื่อไม่ให้สูญเสียโอกาสที่จะเป็นต้นแบบและหลักปฏิบัติกรณีการสลายชุมนุมในประเทศไทย
พอสังคมเรา ไม่ได้เอาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนมามาชำระแล้วก็มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับมันก็ทำให้ความผิดพลาด จากการสลายการชุมนุมในครั้งนั้นเนี่ย ไม่ได้นำมาเป็นบทเรียน สำหรับสังคมไทยต่อไปสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ยมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสังคมไทยเรายังเห็นการสลายการชุมนุมที่ขัดกับมาตรฐานสากลที่ละเมิดสิทธิผู้ชุมนุมไม่ว่าจะเป็นช่วงสลายการชุมนุมของคนเสื้อแดงหรือว่าช่วงสลายการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนที่ออกมาชุมนุมช่วงปี หกสามถึงหกห้า ครับก็ยังเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะว่าเรายังไม่เคยเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจากช่วงตากใบเลย
กรรมการ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าคดีที่ตัวแทนครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ตากใบฟ้องร้องเจ้าหน้าที่รัฐ เก้าคนที่เกี่ยวข้องกับการสลายการชุมนุมนั้น
ในส่วนของทนายเองเนี่ยตอนนั้น อย่างผมเองก็เพิ่งจบใหม่ๆมา
ศาลจังหวัดนราธิวาสนัดไต่สวนมูลฟ้องอีกครั้งในวันนี้และวันที่
เจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง
ยี่สิบหกกรกฎาคมนี้
ในตอนนี้มันคืบหน้าไปมาก
ทั้งชาวบ้านและทนายความจึงเรียกร้องให้สังคมร่วมกันจับตาว่าศาลจะรับฟ้องเป็นคดีอาญาก่อนคดีจะหมดอายุความในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้หรือไม่ค่ะ ต้องยอมรับว่าคดีนี้ถือได้ว่าเป็นคดียุทธศาสตร์เลยนะคะ เพราะว่าจะมีความเชื่อมโยงให้เห็นถึงกระบวนการความพยายามในการเดินหน้าเรื่องของการสร้างสันติภาพที่ชายชายแดนใต้ด้วยค่ะ เพราะว่าหากคืนความยุติธรรมให้กับชาวบ้านได้ นั่นเท่ากับว่านี่จะเป็นการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจที่มีต่อเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ อาจจะมีแนวโน้มเชิงบวกมากขึ้นด้วย และก็สิ่งที่หลายฝ่ายคาดหวังนอกจากเรื่องความยุติธรรม ก็คือบทบาทของรัฐบาลพลเรือนค่ะ ที่จะคลี่คลายปมตากใบและก็การแก้ปัญหาชายแดนใต้
หน้าสภ.ตากใบซึ่งเป็น
ผู้อำนวยการมูลนิธิผสานวัฒนธรรมชี้ให้เห็นว่าต้องยอมรับความจริงว่าเหตุการณ์ตากใบเกิดขึ้นในรัฐบาลทักษิณชินวัตรผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการใช้ความรุนแรงกับชาวบ้านหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวกับนโยบายด้านการช่วยเหลือเยียวยาชาวบ้านก็มีส่วนเชื่อมโยงกับคุณทักษิณทั้งนั้นแต่การสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของคดีตากใบกลับถูกปล่อยปละละเลยทอดเวลามาจนคดีจะหมดอายุความทั้งที่ตอนนี้อยู่ในช่วงรัฐบาลพลเรือนภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยซึ่งก็เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณอีกเช่นกันถึงตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่มากแต่ก็ยังมองว่าทันถ้ารัฐบาลเพื่อไทยจะขยับเรื่องนี้อย่างจริงจัง
เรามองยังไม่เห็นว่าพรรคเพื่อไทยจะทำอะไรกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็จริงๆเป็นโอกาสที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยในฐานะรัฐบาลพลเรือนนะคะบอกกับ หน่วยงานด้านความมั่นคงแล้วก็บอกกับประชาชนที่ยังสนับสนุนเขาและยังอยู่กึ่งกลางระหว่างการสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนนะคะความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างเนี่ย เราว่าน่าจะเป็นโอกาสที่จะทำให้เขาได้พื้นที่ทางการเมืองมากขึ้นด้วยซ้ำแต่เราก็รู้สึกเสียใจว่าเขายังไม่ได้หยิบจับโอกาสนี้ในการสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องกระบวนการยุติธรรมให้กับสังคมไทยนะคะและอยากจะให้โอกาสสุดท้ายเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ให้เขาสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดและประชาชนในสังคมไทยว่าอย่างน้อยที่สุดเรื่องที่สำคัญเขาก็สามารถนำ นโยบายที่เป็นประโยชน์กับสาธารณะมาใช้ได้
ผู้อำนวยการมูลนิธิผสานวัฒนธรรมยังมองว่าเหตุการณ์ตากใบเป็นส่วนหนึ่งที่นำไปสู่การผลักดันร่างพรบอุ้มหายและป้องกันการซ้อมทรมานนับแต่นี้การควบคุมตัวบุคคลไม่สามารถทำอย่างไร้มนุษยธรรมย่ำยีความเป็นมนุษย์แม้ไม่สามารถย้อนกลับไปใช้กับกรณีตากใบได้แต่ความยุติธรรมสามารถทำได้โดยกระบวนการฝ่ายบริหารการตอบสนองของฝ่ายบริหารต้องเป็นไปตามมาตรฐานใหม่แต่ที่ผ่านมารัฐก็เลือกที่จะไม่ทำจนคดีตากใบใกล้หมดอายุความนี่จึงเป็นบทพิสูจน์อีกสามเดือนจากนี้ว่ารัฐจะปรับท่าทีหรือไม่และชาวบ้านจะได้รับความยุติธรรมจริงๆหรือเปล่า